ครับต้องเรียนว่าจากเมื่อวานนี้นะครับเป็นวันที่อยู่อาศัยโลกหรือว่า UN Habitat Day นะครับทานโทษครับ World Habitat Day นะครับทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ได้มีการจัดนิทรรศการแล้วก็หนึ่งใน ภารกิจที่ผมได้พบเห็นของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนั้นก็คือการสนับสนุนนะครับเงินครึ่งหนึ่งในการที่จะเช่าเป็นเรียกว่าห้องพักดีกว่านะครับแต่ต้องเรียนว่าเงื่อนไขนั้นคือการสนับสนุนหรือว่าช่วยเหลือผู้ที่ยังไร้บ้านอยู่ผู้ที่เป็นผู้ไร้บ้านแล้วก็ไม่มีงานทำนะครับเป็นการใช้บ้านเช่าที่มีราคาถูกนะครับไม่ใช่หลังละ 20,000 30,000 นะครับแต่ว่าห้องหนึ่งอาจจะประมาณ 2,000 บาท 3,000 บาทไม่เกินนี้นะครับแล้วก็สำหรับยกตัวอย่างเช่นผู้ไร้บ้านที่ยังอยู่แถวหัวลำโพงเป็นต้นนะครับถ้าหากว่ายังไม่มีงานทำทางกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนั้นในขณะนี้ก็ร่วมมือกับทางสสสนะครับในการที่จะช่วยออกค่าเช่าห้องหรือค่าเช่าที่อยู่นั้นให้ครึ่งหนึ่งโดยที่อีกครึ่งหนึ่งนั้นผู้ที่ไร้บ้านหรือยังไม่มีงานทำนะครับจะต้องออกโดยที่ทางกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการจะช่วยหางานช่วยฝึกอาชีพให้นะครับการทำเช่นนี้จะเป็นการทำให้ดึงศักยภาพของคนที่ไร้บ้านนะครับแล้วก็ยังไม่มีงานทำนั้นใช้ความสามารถของตนเองให้เต็มที่ในการที่จะสามารถดำรงชีพให้ได้อยู่ในสังคมปัจจุบันซึ่งที่ผ่านมาโครงการนี้เพิ่งเริ่มไปเพียงแค่ปีเดียวนะครับแต่ว่ายังมีคนเข้ามาร่วมโครงการยังไม่มากเท่าที่ควรนะครับยังไม่ถึง100 คนด้วยซ้ำไปแต่ว่าก็มีบางคนนั้นเข้ามาอยู่ประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับเข้าร่วมโครงการแล้วก็สามารถตั้งตัวได้นะครับจนวันนี้ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในโครงการนี้ต่อไปแล้วก็มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งนะครับต้องเรียนว่าสถานการณ์คนไร้บ้านในปัจจุบันนั้นทวีปริมาณมากขึ้นในกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะครับดังนั้นหนึ่งในภารกิจที่สำคัญของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็คืออยากให้พี่น้องประชาชนนั้นมีที่อยู่อาศัยนะครับแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีงานทำมีรายได้ที่เป็นหลักนะครับแล้วก็เป็นรายได้ที่ไม่ใช่ว่า เป็นงานไม่ใช่งานประจำนะครับเราอยากให้พี่น้องประชาชนนั้นมีงานประจำอยู่ทุกๆคนแต่ว่าที่เกิดเหตุในปัจจุบันนั้นก็จะเป็นงานเป็นจ็อบๆไปเป็นเหมือนเรียกว่าพอมีงานจริงก็ไปหารับทีหนึ่งรับงานทีหนึ่งก็จะมีกระแสรายได้ที่ไม่มั่นคง อาทิตย์หน้านะครับทางท่านผู้ว่าชัชชาติก็จะให้เกียรติมาพบปะหารือกันที่กระทรวงซึ่งถึงวันนั้นเราคงจะมีตัวเลขที่แม่นยำขึ้นว่าในกรุงเทพมหานครมีตัวเลขเท่าไหร่นะครับทางกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการและกระทรวงพม.นั้นเชื่อว่ามีตัวเลขอยู่แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีตัวเลขอยู่ในมือนะครับแต่ว่าเงื่อนไขในการที่จะเข้าร่วมโครงการนั้นหนึ่งแน่นอนต้องเป็นผู้ที่ไม่มีที่อยู่อาศัย โครงการนี้เพิ่งเริ่มมาเมื่อปีที่แล้ว ดังนั้นในขณะนี้เราก็อยากจะให้ คนเข้ามาร่วมในโครงการนั้นมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ก็จะเป็นการลดปัญหาของคนไร้บ้านนะครับในกรุงเทพมหานครและในเมืองใหญ่นะครับ
อย่างที่พักอะค่ะเป็นของเอกชนก็ได้หรือว่าต้องเป็นพื้นที่
ถูกต้องครับ เป็นของเอกชนได้ครับ
แต่ ต้อง
ไม่จำเป็นต้องเป็นของหลวงนะครับ เป็นของที่เอกชน แล้วก็เมื่อเราทราบราคาแล้วนะครับ 2,000 บาทบ้าง 1,000 กว่าบาทบ้างไม่เกิน 2,000 บวกลบอย่างนี้นะครับ ก็ทางกระทรวงนะครับจะออกให้ครึ่งหนึ่ง แล้วก็ทางผู้เช่าก็จะออกอีกครึ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งบางคนก็จะบอกว่าเอ๊ะแล้วคนไม่มีงานนะครับ ไม่มีบ้านอยู่จะเอาเงินมาจากไหน ก็อย่างที่เรียนเบื้องต้นว่าทางกรมนั้นจะส่งเสริมอาชีพ แล้วก็พัฒนาศักยภาพช่วยหางานให้นะครับ เพื่อที่จะได้มีรายได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งเป็นค่าเช่าบ้านนะครับ